สวัสดีครับ ผมสราวุธสุขสนิท วิศวกรฝ่ายขายสินค้า Dr.Fixit หัวข้อที่จะมาพูดวันนี้เกี่ยวกับกาวอีพ็อกซี่ที่ใช้ในการติดตั้งแผ่นยางครอบคอนกรีตแบริเออร์ ตามแนวคิดโครงการที่นำแผ่นยางพารามาครอบแบริเออร์คอนกรีตนั้น Dr.Fixit ได้มีกาวที่เหมาะสำหรับติดตั้งแผ่นยางกับกำแพงคอนกรีตโดยเฉพาะ Profix RCA โดย Dr.Fixit เป็นกาวอีพ็อกซี่สำหรับติดแผ่นยางกับคอนกรีต มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ข้อกำหนด ทชพิเศษ สองทับสองห้าหกสี่ และผ่านการรับรองสินค้า MiT จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วิธีการทำงาน สิ่งแรกเลยเราควรวางแผน และสิ่งที่สำคัญคือสภาพแวดล้อมและอากาศ เราควรสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนการติดตั้งจริง ถึงแม้ว่า Profix RCA เนี่ยจะมีความสามารถในการยึดเกาะกับผิวคอนกรีตที่มีความชื้นได้ดี แต่เราควรจะให้แบริเออร์คอนกรีตเนี่ยแห้งสนิทจะดีกว่า และเราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่แผ่นแบริเออร์ร้อน เพราะความร้อนเนี่ยจะทำให้กาวอีพ็อกซี่เนี่ยแข็งตัวเร็วขึ้น จะส่งผลให้เราเนี่ยทำงานไม่ทัน อุปกรณ์ที่สำคัญในการผสมคือสว่านรอบต่ำและหัวปั่น เพราะจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดี ต่อไปก็คือแปรงที่ใช้ในการทากาวอีพ็อกซี่ หลังจากกาวอีพ็อกซี่แข็งตัวแล้วเนี่ยแปรงตัวนี้เราต้องทิ้งเลย ดังนั้นเราจึงต้องเลือกแปรงที่มีคุณภาพดีระดับหนึ่ง เพราะเวลาใช้งานเนี่ยเราจะได้ไม่ทิ้งขนแปรงตัวนี้ไว้บนแท่งคอนกรีตแบริเออร์ เมื่อสภาพอากาศเป็นใจ คอนกรีตแบริเออร์และอุปกรณ์วัสดุต่างๆพร้อมแล้ว สิ่งแรกเลยคือการตวงและการผสม part A และ part B ให้เข้ากัน ใช้ปริมาณ A สองส่วนต่อ B หนึ่งส่วน โดยใช้สว่านรอบต่ำผสมให้เข้ากันประมาณ สองถึงห้า นาที หลังจากผสมเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็รีบกระจายแปรงเพื่อให้ทุกคนรีบไปทำงานอย่างเร็วที่สุด เพราะมีระยะเวลาการทำงานเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก่อน Profix RCA จะแข็งตัว จากนั้นใช้สกรูติดตั้งแผ่นยางครอบแบริเออร์คอนกรีตตามแบบ และเรายังมีสินค้าอื่นๆ เช่น โคพลาสติกเพื่อความปลอดภัย ยางหยอดร่องคอนกรีต Dr.Fixit ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์ก่อสร้างสำหรับงานถนนและสะพาน ถ้าลูกค้าสนใจสินค้า สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทาง Facebook ไลน์ แอด เว็บไซต์ ผ่านข้อมูลด้านล่างได้เลยครับ